สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ เอิญนะคะ อยู่กับเรานะคะ ร้านบันนี่ปังนะคะ เอ็ม สองหกสาม ค่ะ ขนมปังปิ้งนะคะ มี สาม รสชาติเลยค่ะ เป็นแบบสตรอเบอรี่ฮอกไกโด หรือว่าเป็นบราวนี่ช็อกโกแลต หรือว่าเป็น two-tone เลยค่ะ ได้สองรสในอันเดียวเลยค่ะ
ดูสิ
ครั้งต่อไปหรอ อยากขายน้ำแล้วกันชิลๆ แค่ตักน้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำจบ
มันไม่เหนื่อย
มันไม่เหนื่อย มันขายง่ายขายคล่อง อันนี้หลายขั้นตอน แต่ก็สนุกดีค่ะ
โอเคงั้นขอเปิดวาร์ปหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะอินสตาแกรม
ลองสะกดให้ฟัง
T H A N I D A A ห้าตัวนะคะ
แล้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
นี่
หนึ่งสองสวัสดีค่ะ พวกเราบูธไอศกรีมยูนะคะ เอ็ม สี่สิบสอง นะคะ ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าสหกรณ์มอเกษตรนะคะ ก็ที่ร้านของเราจะมีเป็นไอติมกะทินะคะ เป็นไอติมกะทิแท้ๆเลยค่ะ ไม่ใส่แป้งไม่ใส่นมนะคะ
ค่ะแวะมาทานได้นะคะ
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
ชวนหน่อยชวนหน่อย
ไอติมกะทิของเรานะคะ มีกลิ่นที่หอมมากเลยค่ะ แล้วก็มีท็อปปิ้งที่หลากหลายเลยค่ะ เป็นไอติมกะทิแท้โบราณค่ะ ไม่ใส่แป้งไม่ใส่นมค่ะ
ก็คิดว่าอยากขายเป็นไอติมกะทิเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ไอติมกะทิเหมาะมากค่ะ
ค่ะ อากาศร้อนๆก็มาลองไอติมได้นะคะ
R R T
R R T S P Y Y ค่ะ
อย่าลืมมากันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
แวะมาทาน toast ไอศครีมได้นะคะ โซนนิสิต เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ค่ะ มีไอศครีมให้เลือกสี่รสท็อปปิ้งเยอะแยะเลย ขนมปังร้านเราทำใหม่ทุกร้านเลยค่ะ เอ้ยขอโทษทำขนมปังร้านเราทำใหม่ทุกชิ้นเลยค่ะ อบใหม่ร้อนๆทุกชิ้นเลยแวะมาทานได้นะคะ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ค่ะ
มีทองคำเปลวด้วย
ใช่ เป็น toast แปะทองค่ะ
มันมันคือทองอะไรอ่ะ
เป็นทอง food grade ค่ะทานได้
อื
ได้
มฟู้ดที่แปลว่าอาหาร
ใช่ น่าจะทำร้านเดิมค่ะ ขนมปัง toast เพราะว่าหนูขายมาสองปีแล้วขายดีมากลูกค้าประจำเต็มเลย
อืมถ้าอย่างนั้นถ้าตามอินสตาแกรมตามที่ไหนครับ
เออ N N A M F O N P P ค่ะ แล้วก็ ไอ จี ร้านตามนี้เลย
ฟังไม่ทัน
โอ
โอโอเอลค่ะ
โอเอ๋วค่ะ
เป็นร้านอะไรแนะนำหน่อย
เป็นร้านโอเอ๋วภูเก็ตค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคายาโทสสิงคโปร์ด้วยค่ะ เป็นอาหารเช้าค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่า ไม่ได้มีโอกาสได้ไปภูเก็ตแต่ว่าอยากกินของภูเก็ตนะคะ ก็มาที่ร้านโอโอเอลได้ค่ะ เราขายทั้งคายาโทสโอเอลด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำอ้อยดำต้มของภูเก็ตด้วยค่ะ
ไก่ย่างโทส
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เป็นขนมปัง
เป็นขนมปังสังขยาภูเก็ตค่ะ
ใช่
แต่ว่าเป็นอาหารเช้าสิงคโปร์ค่ะ
แล้วปีหน้ามาซื้อใหม่
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอสำเนียงหน่อยดิโอ้ยังไงโอ้เอ๋ว เรียกยังไงเรียกให้ถูก
เป็นคนใต้แต่พูดใต้ไม่เป็นนะคะ โอโอเอ๋วค่ะ
อ่า แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ ชื่อแบมนะคะ เรียนเศรษฐศาสตร์ปีสามค่ะ
ชื่อนาดาค่ะ เรียนวิทยาปีสามค่ะ
ถ้าในใจก็โอเอ๋วก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากให้เปิดไม่ซ้ำกับปีนี้หนูก็อาจจะเลือกเป็นของหวานภูเก็ตอย่างอื่น ถ้าในใจก็คืออาโปงค่ะที่เราสองคนคิดไว้แต่มันยากเกิน
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องมีการควบคุมไฟ
ใช่
เพราะมันทำด้วยเตาถ่าน
เตาถ่านค่ะ
C H A W A N Y A underscore S T A C K ค่ะ
นี่แน่ โอเคเดี๋ยวจะแท็กไปนะทั้งคู่เลย
นาดา is cutting her hair ค่ะ